คือแซ่บเด้อ
ในแก้วมี ในแก้วมีมื้อนี้
ในแก้วลืมมื้อนี้ บ่แก้ บ่แก้มื้อนี้ เป็นคนฮู้ผู้ดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับป๋าเดชคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา มีเมนูพี่น้องมื้อนี้มีหยังล่ะ ไอ้
ต้มเอี่ยน
ต้มเอี่ยน โอ้ย เอี่ยนกำลังพอดีพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ แต่กำลังพอดี พอดีพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวย กินข้าวเที่ยง มา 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 มานำกัน อ่ะ ยาวเลย ยาวเลย แนวแก้นี่ลืม <laughs> เอาเลย เอาเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้มเอี่ยนสมุนไพร กิน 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 แซ่บบ่ ว่าบ่แซ่บจังได๋ ระดับ
แจ่ว
ป๋าเดชปรุงเองเฮ็ดเอง มันบ่แซ่บมันฮู้ไปดู เอ้ย พี่น้อง เอา โอ้ เสียงดังแน่ เฮ้ย ต้มเอี่ยน ต้มเอี่ยนนานๆ ทีกินนี่พี่น้องเพื่อน ครับนะ ใช่ครับ เบียดกันยัง โอ้โห สุดยอดเลย เห็นบ่ บรรยากาศดีจัง บรรยากาศตรงหน้า เสียงนกเสียงกาพี่น้องเอ้ย ของเขากลับ มันก็เนาะ สดหอม บรรยากาศตรงมาตรงหน้า แดดบ่จ้า บ่มีฝนมื้อนี้ แห้งพี่น้องเอ้ย นี่ไหน สมใจบ่หวาน
ครับ
เห็นนะ เอาพาย น่ะ ตกไงเลย กินเบิดเด้อ ห้ามจ่งไว้เด้อครับ
มันจำเจ้า
เจ้าเท่ากระดูกเลย กินหางมัน แต่ว่าตรงนั้นเขาบอกว่ากินหางมันเฮ็ดนั่น เลือดกำเดาไหลแม่นบ่วะ ผู้เฒ่าว่า ต้องผมกับแง่ตาดีจังสิไปตัดออกดู เป็นทรงใหม่อยู่ <laughs>
ตอนนี้เลยจำแจว
ก็สอนรู้ว่า แต่สอนเฮา โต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 อีพอเนี่ย น้ำนั่นนึง กูกินเอียนที่ไหนเนาะ
บ่แซ่บไก่
มีคนบ่กินเนาะ
มัน
มักคุยกันเนาะ มักให้มักมัน
บ่แซ่บไก่เอียนนี่แหละ แซ่บสุด
ตัวกำลังพอดี มาขังไว้3 มื้อ 4 มื้อแล้ว วางแต่มาขังไว้ เป็นขอลั่นเขาเจ้า นัวเนาะ แซ่บแซ่บ น้ำไม่มีแล้วน้ำสดหมด
ลองมาใส่ผักก่อน
พันบ่
พันเอียนพันเอียน
พันเอียนก็มีบ่
คือไผ่แบบนี้แซ่บ โดย
ว่า ตัวเล็กเนาะบัด
แบบนี้แซ่บเป็นพันเอียนเนาะ
<laughs> คำนี้ว่า
มันได้
คือบ่มีขาย
ใช่ เหลือ 40 บาท ขายเป็นไทย
ถืกตัว
เพิ่ม 80
ใส่ผักก็ดี ใส่ไปเลือกก็ใส่ได้นี่ ไปเลือกก็ใส่ เดี๋ยวหอมๆ โหระพาก็ใส่พร้อม จอนเนาะ
อืม
นี่แห้ง
สาเลย
กินหน่อยพ่อกูเด้พุ่นเลยเนาะ โอ้หลุดปาก
เอาไงเนาะ
ของต้นน้อยๆกลางกินได้ บรรยากาศดีคือเก่า ป่าเขาทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ป่าเขาป่าน้ำ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮา
เป็นไง
ของอยู่ของกินก็หาง่าย อื้อหือ
เออ สมมุติว่า
พี่บอก
อืม อืม กลมกล่อม
หรือไปตัดออกอยู่คม
ตัดออก เดี๋ยวแล้วผม
เออ ยังไหว
ตัดออกไง
ตัดออกก็จะเมียตา เมียมักส่งนี่เลย คนแบบ คนป่าแบบดิบๆ เลยนะ มักแบบดิบๆ เพิ่ม
จับบ้าง
ง่ายเลยยัง คุณน่ะ
โอ้ย
โอ้ ตอนนี้เลยวะ
โอ้ หมูสับเป็นแก้วเนาะ จดน้ำลูกไฟแขนคือสว่าง
ก็เข้าไปทำเข้ม
คนงามวะ คนงามที่ดัง
ตะเข้มอยู่ไปสด เสียงดังนะอยู่กระทั่ง ของแท้เลยน้องบัด อยู่ใกล้ทางพี่น้อง เจ้าของนาเขาเจ้ามาบ่ กินข้าวเด้อพ่อเด้อ ถ่ายคลิป เออ ของนาเขาเจ้ามาบ่
เขาจะได้พื้นที่วะ
สิถ่ายผมหน้าเจ้าของเนี่ย แล้วเขามาอะไรมาจับกับหารซอยกันเด้อ ทั้งผู้เบิ่งพร้อม ผู้ใด เจ้ากำเบิด
เบิด
มันรวม
ต้องปลูกไว้มัน ผัดเผ็ด โอ้ย ขาว
ใช่ บ่เหลือ ผักบอก เอาเลยเด้อนี่ พี่คุณเอ้ย คือเก่า ปลาเสียคุณมาแต่ สปป. ลาว นั่นจะแก้วกัน สุดยอด สุดยอดปลายตาเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา มีสิละอีสานบ้านเฮา แต่ทางใดก็เขียวขจีไปเบิด เสียงนกเสียงกา โอ้ย ร่มรื่นตัวพี่น้องเอ้ย
เบิดพอดี
เนี่ย สองตอนสามตอนไปเฮียเนี่ย เนี่ย นี่ตอนหนึ่ง เอาเข้าไป เนี่ย ในร้านตอนอยู่นี่เนี่ย เอา กินได้ กินได้ กินได้นี่ พริกใส่เข้าไป นั่นน่ะ กินน้ำบ่
น้ำ น้ำ
น้ำเนาะ เกือกเกือกเกือก โอ้ย ให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน ฝากกดติดตามเนี่ย ป๋าเดชเพจคนอุบล เฟซบุ๊กกับป๋าเดชคนบ้านทุ่งพี่น้อง มีเมนูหยังดีๆ เด็ดๆ ครั้งหน้า โอกาสหน้า สิมาถ่ายมาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งให้ชมคือเก่าเดิมเนาะ เพื่อเจริญอาหาร สำหรับคลิปนี้สองคนก็บ่หยังหลายพี่น้อง กล่าวขอบคุณครับ ขอกล่าวสวัสดีครับผม
เอ้ย